โอ้โห เขาเรียกว่าพเนจรเกมสถานที่ อันนั้นเหรอ
存分に暴れさせて
ยิ้ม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 
いつでもかかってこい。
เขาถ่ายด้วยมือถือแม่งไม่แปลกเลยที่มันสั่น มา เขาเรียกว่าฝึกวิทยายุทธในการต่อสู้ ก็มาดิเดี๋ยวต่อยให้คว่ำเลยเรนเดียร์เว้ย เอาลมไปก่อน <laughs> เออ นี่ไงนี่ไง อันแน่ อย่าทำผม โอ้ยอย่าทำอันแน่นี่ไงตบมากเลย ดาพายักษ์ นี่ไง ไอ้มา ไอเลนเดีย ดาบพายักษ์ มาดิ โอ้ นี่ไง ไอ้มันเริ่มเป็นแล้วมันเริ่มรู้วิธี มาดิเรนเดีย เฮ้ย อันแน่ นี่ไงปิวไปดิ นี่ไงตี โอ้ย นี่ไงปิวไปเลย โดนแน่เรนเดีย ลงมา
คือโดดไม่ไป
ไอ้นี่แค่ ไอเรนเดียมึงโดน ปิว ไปไหน นี่ไง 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 หัวแตกไปสิน้องๆ